และวันนี้เราต้องสูญเสีย unit ทั้งหมดไปเพื่อแลกกับ unit เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้น และเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าผมไม่เจอกับไททันเพนซิลวูแมนใช่ วันนี้เขาอัปเดต patch ใหม่มา ซึ่ง godly ตัวเนี้ยผมอยากได้มาก บักหัวดินสอก็มาด้วยทุกคนที่สำคัญมี hammer ดินสอเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะ คือเป็นตัวระดับ mythic แต่ใดๆก็ตาม คือ gem ผมอ่ะมันมีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งเพื่อให้ได้มากับตัวละครที่ผมชอบ และผมเนี่ยก็เลยขายตัวละครทั้งหมดที่เรามีอยู่ณตอนนี้เพื่อแลกกับ gem ทั้งหมด หนึ่งแสน gem หนึ่งในนั้นที่ผมแลกไปเนี่ยก็คือ Golden Future Life Cock ด้วย และก็ godly บางส่วนนะครับ เป็น godly Santa คือผมก็ขายไปจนหมดได้ไปแล้วครับ gem หนึ่งแสนแล้วใครมา ฉันกำลังอัดคลิปอยู่ นี่เจ้านี่โกโจน้อย เฮ้ย นี่มันน้องจอร์ดทุกคน และตัวฟาร์มของผมไม่มีด้วย ผมขอยืมก่อนได้ไหมน้องเอ้ย เพื่อแลกมาด้วย gem หนึ่งแสนผมขายหมดเกือบยกคลัง แม้แต่ตัวฟาร์มผมยังไม่เหลือ ผมเลยมาขอตัวน้องไปเล่นก่อน ยืมก่อนได้ไหมน้องจอร์ดและน้องเขาก็ไม่แล้งน้ำใจนะครับ เขาให้ตัวกับเรามาเพื่อยืมเล่นก่อน ไอตอนแรกเลยเห็นโชว์หลายตัว ผมก็เอ๊ะดีใจ นึกว่าจะให้แอสโตรมาเล่น แต่ว่าน้องเขากดออกไป ขอแฟนก็ยังดี เอ้า ไม่เป็นไร แค่ตัวนี้ก็ยังดีนะครับ นี่คือตัวที่ผมเหลืออยู่นะ ผมก็จะเหลือเฉพาะตัวจำเป็นนะครับ ก็คือกิน แล้วก็จะมีสอง god อะทุกคน คือ God Speak เนี่ยผมต้องเหลือไว้เพราะว่าผมชอบ แล้ว god อีกหนึ่งตัวผมพยายามขายแล้วแต่มันขายไม่ออกนะครับ ก็คือ Boss Toilet ขายยากมาก จากนั้นผมกลับมายัง Trading Plaza ครับ เพื่อที่จะขายกรีนเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อที่จะไปซื้อ Pencil ทุกคน Pencil เนี่ยแสนกว่า gem นะครับแสนหนึ่งพัน gem ใช่ทางเลือกสุดท้ายนะครับ คือกรีนเนี่ยมันขายออกง่ายมาก ถ้าขายพัน gem นี่ น่าจะขายได้ง่ายอยู่ แล้วถามว่าทำไมผมถึงขาย unit ทั้งหมดได้แค่หนึ่งแสน gem เท่านั้นครับ เพราะว่าผมขายแบบร้อนทุกคน ถ้าไม่ร้อนนี่บอกเลยว่าเราน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ เฉพาะ เจ้าตัวอะไรอะ Future Life Clock เนี่ยก็อยู่ประมาณแสนหมื่นนะครับ ตอนนั้นเราซื้อมาแสนหมื่นใช่ปะตอนนี้ก็ราคาประมาณนั้นแหละ ลงอีกนิดหน่อย ผมก็เลยขายไปมั่วซั่วรวมกันหมดได้หนึ่งแสนนะครับ อย่างว่านะครับ ถ้าเรารีบเราก็ได้ราคาประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ในเซิร์ฟนี้นะครับว่าเราจะมีตัวที่ พอซื้อได้หรือเปล่า แล้วกรีนของเรายังขายไม่ได้เหรอ คือเซิร์ฟที่แล้วมันไม่มีเลยครับ ตัวละครเพนซิลอย่าบอกนะขายไปแล้วอ่ะ ผมว่าน่าจะใช้ดีอยู่นะ ดี พี เอส ต้องแสนสองแถมช่องพี่ซีซ่ารีวิวไว้นะครับ คือมันสามารถที่จะลบ unit ได้ใช่ไหมนี่แสนหนึ่งรีบซื้อ ไม่ต้องเยื่อใยใยดีแสนซื้อไปเลย ถึงแม้ราคามันจะลงแต่ผมซื้อไปหนึ่งแสนแล้วครับทุกคน ใช่แล้วครับ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนที่ผมจะสูญเสีย unit ช่องหนึ่งถึงช่องห้าไป เพราะผมขายมาซื้อเจ้าเพนซิลนั่นเองเองเองแต่นอกจากไททันเพนซิลวูแมนเนี่ยผมได้ unit มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ซื้อใน map นี้นะ ซื้อใน map ไททันบอกเลยว่าตัวตึงแน่ เดี๋ยวไปเจอกันใน map นั้นละกัน เอาละผมต้องการตัวที่สามารถเล่นได้ช่วงกลางถึงท้ายเกมอีกสักตัวนะครับ ขอเป็นตัว legend ดีๆ อย่างตัว stun มิววิ่งอะไรก็ดีนะ ตอนนี้เดี๋ยวลองไปหาซื้อในเซิร์ฟดีกว่าไป ตัว mythic มาวันแรกปกติมันจะค่อนข้างแพงนะ แต่ <laughs> รอบนี้มา ตัว สี่พัน ถูกมากทุกคน สี่พัน สามพันเก้าร้อย อ่ะ แต่ผมยังไม่ต้องการนะครับ ผมเนี่ยต้องการ unit แค่พวกตัว stun มิววิ่งอะไรอย่างงี้นะ อุ้ยตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ตัว Clock Woman นะทุกคนมันสามารถหยุดเวลาได้ เออ พันสี่ร้อย gem เดี๋ยวตอนนี้เราต้องค่อยๆเก็บตัวละครใหม่นะครับ เพราะว่าตัวละครเก่าๆของเรานี่ไปหมดเลยเฮ้ยมิววิ่งนี่ไงทุกคน สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ ส่วน เอ่อ มีตัวอื่นอีกไหม Clock เจ็ดสิบ Clock ถูกมาก ทุกคนเอาดีไหม เอาดีไหม เดี๋ยวลองลองดูก่อน อุ้ย สีแดงผมก็อยากได้อะถ้าเราขายขายนิดเดียวนะครับ เราจะได้สีแดงมารีวิวด้วยเลยเนี่ย เออ damage มันแปลกดีนะครับ เขาเขียนวิธีก็คือวิธีการทำ damage ก็คือการ spawn นะครับ spawn unit เนี่ยลุงจีบอส toilet ยังขายไม่ได้เลย ทำไมแกถึงขายไม่ได้ เศร้ามาก ใครส่ง trade มา ลองแลกให้ทุกคนดูนี่ อืม โอ้ ทีมันเต็ด ฉัน โอ้เท่อยู่นะ ก็เท่อยู่แต่ว่ามันเทียบกับราคานะตอนนี้ไม่ได้เลย ซื้อมาตั้งแสน gem ไม่ได้เพื่อน ฉันไม่สามารถแลกกับนายได้ ตัวเปิด wave ผมก็มีเจ้าสปิกเลตหรือเปล่านะครับ ที่มันออกเป็นเสื้ออเมริกาผมจำไม่ได้ เอ้ย เดี๋ยวก่อน มีวิ่งราคาขึ้นตอนแรก สามร้อย ตอนนี้ เจ็ดร้อย แล้วทุกคนผมไม่อยากซื้อแล้วว่ะ ซื้อเป็น Clock แล้วกัน Spider Clock ไปแทน และด้วยความลีลาของผมครับ ผมก็เลยไม่ได้ซื้อมิววิ่งมา <laughs> ซื้อ Clock มาแทนคอกสไปเดอร์ แล้วผมซื้อทำไมวะทั้งที่ผมก็มี damage แบบ movable อย่างเจ้ารถด่วนคาคาเมล่าของเราอยู่แล้วนะครับ ผมไม่น่าซื้อมาเลย งงใจมากเปลือง gem ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปลงเก็บกล่องใหม่ แล้วกล่องใหม่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ทุกคนอีเวนต์ อ๋อ มันจะมี quest มีภารกิจให้เราทำเหรอเฮ้อโอ้โห และนี่ก็คือด่านใหม่ครับ Pencil World ด่านสวยมากทุกคน แต่เข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่โมเดลข้างนอกนี่ค่อนข้างอลังการอยู่พอสมควรครับ ส่วนเซตที่เราจะเอาไปเล่นก็อยู่ตรงข้างหน้านี้เลยครับ ตัวเปิด wave ตัวอื่นแล้วก็ประมาณนี้ผมว่าน่าจะพอชนะได้อยู่นะ แล้วผมแปลกใจมากเลย Pencil Woman นี่ใช้เงิน summon หนึ่งพันเองเหรอ มันจะโหดขนาดไหนเชียวไป เราลองไปดูเลยดีกว่า ไปคนเดียวก่อนนะ บอกว่าจะไปอุ้ย มีคนตามมาอีก ใจเย็นลูกพี่ ฉันจะไปรีวิวตัว ว้าว ทุกคนและนี่คือโฉมหน้าด่าน Pencil Woman เหมือนแนวการ์ตูนการ์ตูนเลยนะทุกคน แนว ทู ดี สวยอยู่พอสมควรมาตัวเปิด wave ผมก็จะใช้ตัวนี้เลย เจ้าเสื้อลายธงอเมริกา ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แต่ตัวนี้มันเปิด wave ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะครับ ลง summon แค่ตัวละร้อยแต่ถ้าเราอัพอีกเลเวลหนึ่งเนี่ยคือมันจะตีได้ครอบคลุมมาก แล้วในครั้งแรกที่ผมลงเนี่ยทุกคนผมไม่รู้ว่า unit มันออกมากี่ทางนะ ผมก็เลยลงมั่วซั่วเลย ถ้าเราไปลงข้างหน้าเนี่ย unit ตัวเดียวก็น่าจะครอบคลุมนะครับ แต่ครั้งนี้ผมลงผิดไป แต่ไม่เป็นไรครับทุกคน ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก เราไม่มีการผิดไม่มีการถูก เราต้องทดลองมาเสื้ออเมริกาผมเนี่ยเลเวลสองแล้วตอนนี้ก็สบายใจได้มันลงข้างหน้าสักหน่อยเลยครับ มาอัพเป็นเลเวลสองเหมือนกัน นี่โอ้โหเป็น damage แบบอะไรเนี่ย วงกว้างเป็น damage แบบ เอ โอ อี ด้วยเลเวลสามเนี่ยจะเป็น splash ด้วยหนึ่งตัวสาม damage นะเป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าขี้โกงอยู่พอสมควรนะครับ ถ้ามันไม่ชอบหลับนะ เห็นไหมเคลียร์แบบขนาดพวกหัว minion ยังแบบเลือดยุบแบบไหลเป็นสายทาราเลยนี่มันติดอยู่แค่อย่างเดียวมันชอบหลับเนี่ยมันชอบอู้งาน จากนั้นผมก็พอจะเก็บเงินได้ หนึ่งพัน ผมก็เลย summon ไททันเพนซิลวูแมนลงมาเลย และหญิงสาวสุดแกร่งตัวนี้นะครับ มีพลังป้องกันถึงขั้น หก เลยทุกคนในเลเวลแรก มันจะโหดเกินไปนะฮะ ดี พี เอส อยู่ที่แสนสองถ้าเราอัพตันนะ ตังค์ที่ใช้อัพนี่ผมยังไม่รู้ว่าจะก้าวกระโดดขนาดไหน แต่เลเวลแรกๆเนี่ย ถือว่าใช้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย สองพันเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน และที่สำคัญคือเจ้านี่มันช่วยให้เพื่อนเราไม่นอนหลับ แต่ตอนนี้ผมต้องดูก่อนว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเจ้าอเมริกาผมรู้สึกว่ามันจะหลับไปแล้วหนึ่งรอบ มันจะรักษาได้จริงเหรือ มีอย่างหนึ่งที่ผมเริ่มมั่นใจแล้วว่าวงสีขาวเนี่ยมันไม่ใช่วงที่คอยรักษาเพื่อนนะครับ น่าจะเป็นวงเขียวเล็กๆนี่นะฮะ เพราะว่าเจ้านี่มันหลับนานมาก อเมริกาคง แกจะอู้นานมากขนาดนี้ไม่ได้ แล้วคือการโจมตีของ Pencil Woman เนี่ยจะเป็นแบบ splash พุ่งลงไปเสียบแบบ missile นี่ไงเห็นไหมตะกี้ผมวางตัวใหม่ลงข้างใต้เท้าของ Pencil Woman และไม่โดนครับ ไม่โดน stun โอ้โห ต้องมาวางในวงเขียวๆ ถึงจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น มา เดี๋ยวขอแบบชัดๆอีกทีนึง ว่าเขาสามารถลบการง่วงหลับของเจ้าพวก unit ของเราได้ บอกสิเพื่อน โอ้โห damage splash ก็โหดอยู่แล้วนะครับ บวกมาด้วยกับการลบล้างการติด stun แถมตัวเองนี่การ stun ได้อีก ต้องหกครั้งนะครับ มา โอ้ยังไม่มีใครมาเสกหลับเพื่อนของเราเลย เพื่อนของเราคือไม่ง่วงเลยครับ จังหวะนี้บอกเลยว่าทำ damage รัวๆยาวๆอ่ะอีกหนึ่งตัวที่เราเอามาแล้วเราไม่ลงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคาเมล่าคาเนี่ยผมชอบมาก ชอบมันขี่รถเราไปยิงเลเซอร์บางทีก็ขี่ไปเหยียบอะโคตรเท่ แล้วถ้าถามว่า unit ตัวนี้โหดหรือเปล่า godly ตัวใหม่ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างดีเลยแหละทุกคน นับว่าโหดเลยก็ได้นะ ดี พี เอส แสนสองแถมไม่หลับด้วยนะครับ เลเวลสุดท้ายเนี่ยเขาป้องกัน stun สิบครั้ง ถือว่า โคตรโหดนะครับทุกคน และเป็น damage แบบ splash ด้วย คือกว่าจะติด stun เนี่ย ก็คือถ้าเราวาง unit Pencil Woman ไว้ใกล้ๆกันเนี่ย มันก็ช่วยเหลือกันได้นะครับ แถม unit ที่วางใต้วงเนี่ย ถ้าเราเอาพวก clock มาไว้ข้างล่างอ่ะทุกคนมันก็จะไม่หลับเลยนะ เออ มันโคตรโกงเลยทุกคน ผมว่าน่า น่าเก็บไว้อะหนึ่งตัวเลยแหละ ผมไม่รู้แหละว่าอนาคตจะราคาลงหรือเปล่า แต่ถ้าคุณมีนะครับ ผมว่าดีอะเออ เจ้านี่เป็น godly อีกหนึ่งตัวที่ผมว่าน่ามีเก็บไว้คุ้มค่าอยู่ ผมไม่รู้นะครับว่าการลงในด่านอีเวนต์เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ wave แต่ตอนเนี้ยเข้าสู่ wave ที่ สี่สิบ มันมี unit แปลกๆโผล่มานะฮะ ก็คือซีเพนมันโผล่มาแล้วเดินโคตรไวแล้วเลือดอย่างเยอะอย่างหนา ไม่ฉันจะไม่ฉันจะไม่แพ้แกอย่างแน่นอน โอ้โห เดินอย่างไวอะครับทุกคน พระเจ้าใจเย็นลูกพี่ เหยียบมันเข้าไป เหยียบมัน โอ้โห ทุกคนเลือดยุบครึ่งหลอด แต่สิ่งสำคัญผมว่าเลือดไม่เท่าไหร่ คือมันเดินไวนี่แหละ ดูดิ เอาเฮ้ย เหมือนกับ เหมือนกับเด้งกลับ มันโดน unit ของเราลบ ลบกลับไปหรือเปล่า เนี่ย หรือ bug หรืออะไร โดนซีเพนเรา warp กลับหรือเปล่า ไม่ใช่ซีเพนโดนไททันวูแมนของเรา warp กลับหรือเปล่า ลองดูนะครับว่ามันจะ warp กลับอีกไหม warp กลับไหม หรือว่าเป็น bug อะไร warp กลับไหม warp กลับครับทุก โอ้ไม่ใช่ warp กลับ อันนี้มัน warp ไปตาย เฮ้ย ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยครับทุกคน อี เอ็กซ์ พี ในกล่อง ซีเพน เอ้ย ในกล่อง Pencil นะครับ ได้เงินได้กล่องมาแล้วครับ ผมมาขายในโซน Trading Plaza หลังจากนั้นมาซื้อตัวซานต้าหกร้อยห้าสิบ gem หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวเนี่ยไปคืนน้องจอร์ดกันนะครับ ทุกคนเรายืมเขามาแล้วก็ต้องคืนแล้วใครมาเข้าเฟรมเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปคืนเขาแล้วเราก็จะอุ้ยนี่ไง ระหว่างรอน้องจอร์ดเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อกล่องไปสุ่มให้ทุกคนดู ดินสอใช้ทีละสามร้อยสุ่มได้หนึ่งกล่องครับ เดี๋ยวลองสุ่มให้ทุกคนดูแล้วกัน เผื่อผมเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะได้ตัวดีๆไง มาสวัสดีขอสุดๆหนึ่งกล่องกล่องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กล่องนี้ จัดไปเสียงอาจจะแปลกๆนะ เพราะว่าวันนี้ผมเป็นหวัดนะครับ เป็นมาหลายวันแล้ว อุ้ย ได้ซีเพนอีกหนึ่งตัว โอ้โห Pencil แม แมสเหรอ Pencil แมส แมสที่แบบ machine เครื่องจักรอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้โคตรเท่ทุกคน สีเขียวๆ เหมือนกับไอตัวที่แบบเป็นบอสรอบตะกี้เลย มาคืน unit น้องเขาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นด้วยกัน เพราะว่าอุตส่าห์ให้ยืมตัวมาใช่ไหม ไปน้องชายเดี๋ยวเราจะไปที่บ่ออุ้ยจุ๊บจุ๊บนั่นไง ผมว่าแล้วต้องมีคนได้มาแบบเกาะปิงเราไปด้วยน้องจอร์ดอุ้ย มีคนเข้ามาอีกแล้วใจเย็นน้องจอร์ดเอาตรงไหนดี ฝั่งไหนดีซ้ายหรือขวาครับ เดี๋ยวเราจะสังเกตจากน้องจอร์ดแล้วเราวิ่งเข้าไปแล้วให้น้องเขารีบกดสตาร์ทไปอุ้ยน้องเข้าไปตรงลิฟต์ครับวิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วทันหรือไม่เฮ้ยเจ้าลูลูฟี่ร่างนี้แกะตามมาทันนะพระเจ้า ไม่เป็นไรครับทุกคน ถึงแม้เลือดของเจ้าพวก toilet มันจะคูณสามแต่เราก็มากันสามคนและ unit แต่ตัวผมคิดว่าน่าจะตึงอยู่พอสมควรน่ะ เราน่าจะชนะได้อยู่ ผมยินดีมากที่เขาเข้ามาด้วย ยินดีอย่างมากเลย แกต้องโดนฉันตอกทุกซอกเลย <laughs> โคตรเกรียน เอาละอุ้ยแล้วเพื่อนทำไม น้องจอทำไมเอาตัวฟาร์มตัวนี้มาทำไมไม่เอาไอ้ตัวที่เราแลกกันไปเมื่อกี้ที่ไอ้ที่ผมให้คืนไปเมื่อกี้ เออไม่ใช่ซันต้าเฉยเลยซันต้าเนี่ยผมว่าเป็นตัวฟาร์มที่โหดสุดแล้ว คือถ้ามีซันต้าใช้ซันต้าเถอะเอาขอร้อง หกร้อยกว่า gem ผมยังซื้อมาเลยเห็นไหม ในช่วงแรกเพื่อนที่มาด้วยกันสองคนเนี่ยเขาไม่ลง unit อะไรเลยนะนอกจากตัวฟาร์มตังส่วนผมเนี่ยก็เปิด wave ไปครับตามสบายเก็บตังค์ได้อีกนิดนึงผมก็เลยลงซีเพนไปเลยเอ้ยชอบติดปากใน map นู้นนะครับเจ้า Pencil Mash นะฮะโอเคเราจะลงไปตรงนี้เพราะใช้ตังค์ summon สี่ร้อยโอ้โหเป็น damage แบบการยิงเลเซอร์เขียวๆมาจากหน้าตาแต่ไม่สามารถ slow ได้แต่ไม่เป็นไรครับ รออยู่และ damage ที่ให้มาก็สมกับเป็นตัว epic นะครับผมว่า epic ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยแหละดูดีเลยนะทุกคนแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้เวลาโชว์เวลาอวดน้องๆกันแล้วครับในเซิร์ฟเนี้ยผมเนี่ยมีเจ้าซีเพนเอ้ยไม่ใช่ไททันเพนซิลมาดิ เอาตรงไหนดีว่ามันลงยากอยู่พอสมควรนะเนี่ย นี่คือข้อเสียนะครับ ใช้พื้นที่ลงประมาณ hyper เลยแต่ ดี พี เอส เหนือกว่า hyper มา summon ตรงนี้เลยแล้วกัน อืมเป็นไงเราหล่อเท่กันไหมน้องเอ้ยพอ summon ลงไปเนี่ยเจ้าฝรั่งน้อยคนเนี้ยถึงกับต้องตกใจ โอ เอ็ม จี พิมพ์ว่า nice โคตรเท่โคตรหล่อผมเนี่ยก็เลยบอกไปว่าผมเนี่ยมันหล่อเท่อยู่แล้ว เป็นไงล่ะพอชมแล้วแทนที่เราจะถ่อมตัวไม่มียกตัวลอยขึ้นไปอีกหลังจากนั้นเราก็เล่นกันต่อมาครับจนตอนนี้รู้สึกได้ว่าเพื่อนของเราก็มีตัวดีๆเหมือนกันนี่นะมี godly ที่ผมชอบที่สุดอย่างซีดีมาอัปเกรดมาด้วยครับส่วนเราเนี่ยก็อย่าลืมลงเจ้าไททันเพนซิลวูแมนเยอะๆเพราะว่าเจ้าเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเอาชนะเจ้าตัวบอสใหม่ได้เยอะที่สุดนะครับส่วนเพื่อนอีกคนเจ้าจอร์จอย่างนั้นเหรอ มีตัวแอสโตรลงมาด้วยใช่นะครับครั้งนี้ผมหวังว่าจะชนะได้แบบง่ายกว่ารอบก่อน แต่ทุกคนอย่าลืมว่าถ้าเราลงมาสามคนอย่างนี้ damage มันเอ้ยไม่ใช่เลือดของบอสเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกพระเจ้าและในตอนนี้เพื่อนของเราก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเฮ้ยแล้วน้องจอร์จกด skill ได้อย่างโคตรดีทุกคนซีเพนแกตายตรงนี้แหละเพื่อน ตายตรงนี้เพื่อน น้องจอร์จหยุดเวลาแล้วก็ตายทำเวลาไปสิบสี่อุ้ย ถือว่าใช้เวลาไปไม่เยอะนะขนาดลงกันกี่คนเนี่ย สองคน สามคนเลยนะทุกคนปกตินี่เราน่าจะใช้เวลาได้มากกว่านี้นะ เอาล่ะทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญนะครับกดคอมเมนต์อะไรก็ได้บอกว่าพี่สุดหล่อได้ยิ่งดีเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับไม่มีตัวอะไรจะให้แล้วนะสำหรับแบบนี้